ได้แป๊บเดียวคนคลั่งก็ยังมีอยู่นะคะเหตุนี้พี่ชายเอามีดไปฟันน้องสาวเจ็บหนักสาหัสเลยเขาบอกเขาเนี่ยเป็นเทพแล้วเขาบอกว่าน้องเนี่ยชอบด่าเขาชอบนินทาเขาชอบว่าเขาก็เลยเอามีดไปฟันอาการปางตายเลยนะคุณผู้ชมคะแล้วพอเขาเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็พบว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่เสพยาร่วมด้วยก็เลยกลายเป็นเหตุแบบนี้นะคะจุดที่เกิดเหตุก็คือร้านอาหารในพื้นที่บ้านยอดห้วยหมู่ที่8ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นน้องที่บาดเจ็บนะคะชื่อคุณอิสรากรอายุ43ปีถูกฟันเข้าที่ศีรษะและตามร่างกายฟันยับอะค่ะอาการหนักสาหัส
สวัสดีครับ นี่ครับ
พลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลนะคะส่วนคนก่อเหตุคือพี่ชายแท้ๆอายุ50ปีชื่อนายอดุล เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวได้ทันทีที่ในพื้นที่เลยผู้สื่อข่าวไปพบกับญาติๆค่ะญาติยังตกใจอยู่นะคะโดยบอกว่าช่วงนั้นคนเจ็บเขาอยู่ที่ร้านปกติเนี่ยก็จะเฝ้าร้านทุกวันคนเดียวแหละช่วงเช้าผู้ก่อเหตุเนี่ยพี่ชายเนี่ยพกมีดออกจากบ้านไปหาน้องแล้วก็ก่อเหตุลงมือทำร้ายเลย
แต่ว่าขอแบบว่าเล่าให้ฟังนะแต่ก็ไม่
ด้านอาของคนเจ็บแล้วก็คนก่อเหตุนะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างผ่านมาพอดีเลย
ถ่ายให้ติดให้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่นักข่าวได้ลงพื้นที่ไปเจอญาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าอดุลน่ะเป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่ยอมกินยาครอบครัวเนี่ยต้องแอบเอาใส่อาหารให้กินแล้วถ้าเขารู้ว่ามียาอยู่ในอาหารก็พานจะไม่กินอาหารอีกพฤติกรรมก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานและตั้งแต่สมัยไปอยู่ที่ไต้หวันก็ทำงานที่นั่นไปด้วยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปด้วยแล้วก็ถูกส่งกลับมาที่บ้านซึ่งก็ไม่รู้ว่ากลับมาเองหรือว่าถูกส่งกลับมานะพออยู่ที่บ้านก็มีลักษณะข่มขู่น้องสาวและอาฆาตพยาบาทมาเรื่อยเลยซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าอาฆาตกันเรื่องอะไร ลองฟังเสียงอาของคนเจ็บแล้วก็คนก่อเหตุนะคะ
แล้วบัดนี้ยาบ้าเพิ่นเสพมาโดนบ่
โอ๊ย ได้ยินข่าวเรามานี่มันก็โดนบ้านเราก็พากันขายกันเสพอยู่เซาเซาในหมู่บ้านเรานี่ก็ดาย
อ้อ แล้วเพิ่นแบบว่าระรานผู้อื่นบ่หรือว่ามีแต่มีเรื่องในครอบครัวอย่างเดียว
ในครอบครัวเรานี่ล่ะส่วนมาก
อืม
ขู่ เพิ่นสิขู่เรื่อย งวดนี้จักมาจั่งใด อั่น
อืม
ได้ยินแต่ซุมอั่นหลานไพร่ว่าเหน็บมีดใส่ทางหลังเอามาว่าซั้น
ครับ ก่อนหน้านี้เคยทำร้ายน้องบ่
แกสิมานั่นขู่เรื่อยอยู่เดะ
อิหยังเนี่ย
บำบัดแล้วก็มาบ้านเราก็คือเก่า
ตำรวจเนี่ยบอกว่าเขามีอาการป่วยทางจิตขาดยาเครียดสะสมและหลงผิดคิดว่าน้องสาวเนี่ยพูดให้ร้ายเอาไปนินทานะคะแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพด้วย แต่เอาละค่ะคุณผู้ชมนะโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรถูกดำเนินคดีค่ะ
ครับ